รอบนี้เรากลับมาตามคำเรียกร้องอีกแล้วครับท่าน
สวัสดีค่ะ หวยเด็ด789 คลิปนี้อยู่กับเอวา789 ค่ะ วันนี้เอวาจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์ส้มเซียนหวย งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์ส้มจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
ท่านอื่นชอบเลขอะไรกันนะคะ เลขเด่นเลขรองเราจับให้แล้วนะคะ สูตรหัวใจเงินล้านของอาจารย์ส้มอย่าลืมนะคะ บวก1ลบ1ค่ะ ยังไม่
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ ต้องขอขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์ส้มเซียนหวยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเรา หวยเด็ด789 รวมข่าว เลขดัง ฟังชัด กระชับทุกข่าวหวย สำหรับวันนี้เอวาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ